ข้อห้าร้อยสี่สิบหก ส่วนในฎีกาภิธรรมัตถสังคหะพระฎีกาจารย์กล่าวไว้ว่า ธรรมชาติใดออกไปแล้วจากตัณหากล่าวคือวานะเพราะร้อยรัดคือรึงรัดภพน้อยใหญ่ไว้ เหตุนั้นธรรมชาตินั้นชื่อว่านิพพานวงเล็บแดนออกไปจากตัณหาอีกอย่างหนึ่งเพลิงกิเลสคือราคะเป็นต้นย่อมดับด้วยบทนั่น เหตุนั้นบทนั่นชื่อว่านิพพานวงเล็บเป็นเครื่องดับเพลิงคือกิเลสอนุฎีกาชื่อมณิสารมัญชุสาว่าบทว่าภวาภวังได้แก่ภพน้อยและภพใหญ่ด้วยสามารถแห่งทุคติและสุคติและด้วยสามารถแห่งภพเลวและประณีตแท้จริงออักษรมีความเจริญเป็นอัตก็เห็นได้ดังในประโยคว่าอเสขาธรรมาเป็นต้น เพราะเหตุนั้นภพใหญ่ท่านจึงเรียกว่าอภวะ ด้วยบทว่า วินนโตนี้พระฎีกาจารย์ย่อมแสดงความว่าธรรมชาติใดย่อมร้อยรัดภพน้อยและภพใหญ่ไว้คือรึงรัดด้วยสามารถการยังสัตว์ให้เป็นไปในภพเบื้องต่ำและเบื้องสูงเหตุนั้นธรรมชาตินั้นชื่อว่าวานะบทว่านิขันตังคือล่วงแล้วด้วยสามารถการก้าวล่วงวิสัยเมื่อควรจะกล่าวว่าวานะนิพระฎีกาจารย์กล่าวว่านิพพานังด้วยสามารถการกลับอักษรเบื้องต้นและเบื้องปลายโดยนิรุตตินัยที่ท่านสัทธศาสตราจารย์กล่าวไว้ว่าการลงอักษรการเปลี่ยนอักษรโดยปริภาสสูตรว่าลิงที่ข้าพเจ้าตั้งไว้และลงไว้เพราะไม่ผิดแต่คำของพระชินเจ้านั้นบทว่านิพพาติความว่าย่อมเข้าไปสงบคือดับสนิทด้วยความดับโดยส่วนเดียวบทว่าเอเตนะโยกปเทนะแปลว่าด้วยบทนั่นพระฎีกาจารย์ย่อมสงเคราะห์เอาเพลิงทั้งหลายมีเพลิงคือโทสะโมหะชาติชราและมรณะเป็นต้นด้วยอาทิศัพท์ก็ในบทว่านิพพานังนี้เพิ่งทราบความแปลกกันดังนี้ว่า ในวิกัปต้นวิธาตุลงในอัตว่าร้อยรัดวานศัพท์เป็นกัตตุสาธนะส่วนนิพพานศัพท์เป็นปัญจมีตปุริสสมาสในวิกัปที่สองวาธาตุมีนิเป็นบทหน้าลงในอัตว่าเข้าไปสงบเพราะท่านสัพทศาสตราจารย์เมื่อท่านแม้กล่าวว่าวาธาตุเป็นไปในความไปและผูกกล่าวอีกว่าเพราะว่าธาตุทั้งหลายมีอัตเป็นอเนกส่วนนิพพานศัพท์เป็นกรณสาธนะ